โอ้สวัสดีครับชแนลเติมความแซ่บมื้อนี้มาผัดอิหยังก็
มื้อนี้ผัดปลาหมึกไข่เค็ม
ไข่เค็มอิหยัง อู้ยเฮ็ดจัง
ไข่เค็มปลาหมึก
วะเฮ็ดจั่งใดวะ
คิดอยู่เทื่อแรกเด้นี่เทื่อแรกเลย
โอ้ยแม่งเอาแม่งตามนี่แหละตามกระเทียมแล้ว
มันก็อยู่บ่คือจั่งผัดกะเพราธรรมดานี่บ่หรือจั่งใด
ห่วยจักแล้วบ่รู้ว่ะ
น่าจะเด้ข้อยข้อยว่าน่าจะ หรือเปล่าวะ
ตามนี่แหละเดี๋ยวกูใส่น้ำมันพืชไปเห็นปะ
อ่า
เดี๋ยวเด้อ เออน้ำมันพืชอีหลีเว้ย
บ่บ่เด้อไอ้คิดว่าไอ้รสดีเป็นข้าวคั่วข้าวคั่วเป็นรสดีบ่เอาเด้
เฮ้ย มองป่านนั้น
โอ้พอบานแห้งไหล
อืม
ดึงจุกรุดครับ อุ้ยพุ่นน่ะ
กับ
แห้งไหลคักยามจั่งซี้ ยามนั้นเมียจมมาบ่เฮ็ดการบ้าน
เมียนเมื่อยนอน
เมื่อย
เอาอีสีจั่งไหนวันนี้บ่หลุดเถื่อ ปิดก่อน ใส่ไปแม่นบ่โอ้คือหลุดเสียวกับเอ้ย โอ้หาแดกดามเอ้ย ใส่มันพืชไปครับ เอาคือบ่ฮ้อน
แก๊สยังบ่เปิดเปิดหรือเปล่า
เกี่ยวกับเทียมบ่หอมบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอ้ายผมมีไฟเดียวบ่
ฮะ
ไฟในสวง
อุ้ย อยากได้
พื้นที่มันก็จะคับแคบเนี่ยนิดนึงแต่ก็
บ่เป็นหยัง
กว้างพอใช้ได้
แต่งก่อนกันเนี่ยฮะ
ฟ้าบ
นี่บ่
กระกระเทียมกระเทียมกระเทียม
อันนี้ใส่พร้อมบ่นี่อันอิหยังก่อน
พริกเผาอ่ะ
พริกเผา
เฮ้ยอันตรายเลยเนี่ยเอาไปน้ำบ่ได้เลยเนี่ย
บ่ได้บ่ได้อย่าไปวางใกล้ฟืนใกล้ไฟไอ้ใกล้
อีหลี
เครื่องใกล้หยังนี่เนี่ยบ่ได้เด้เนี่ย
ไม่เด้อพริกเผาอ่ะ
โอ้เดือดแล้วก็ว่า ใส่กระเทียมบ่
เอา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 ใส่มันไม่ไอ้มันเดือดใส่ห้องน่ะ
ห่วยอย่าอย่าเตะเด้ออย่าเตะอย่าเตะ
โอ้นักเลงเดี๋ยวอ่ะ มันคือนักเลงเดี๋ยวอ่ะ
วางได้วะเอาวางไว้วันนี้แหละ
อืม
เอาเลยเลยเลยใจเย็นใจเย็น โอ้ยเสียงเดือด เดี๋ยวน้ำมาใส่วันนี้วะ
เอ่อขอขอโทษขอโพยนะเด้อพี่น้องน้ำมันมันหาวจากไหนน้ำเดือดแน่เลย
เออ เออ โอ้ ไม่ได้หอยพระพร้อมไหมเนี่ย โอ้เขียวเทียมมาหอมใส่ยังไปเลยก่อน
ใส่ไข่แล้ว
ไข่ไปเล่นวะ
ไข่ไป
เดี๋ยวจะหอมหอมยังไงกันอืมได้ละใส่ไข่ไป
ป๊าบ ใส่ไข่บ่พอต้องใส่ใจด้วย
อืมใส่ใจทุกเวลา
แม่น
โอ้โห ใส่ทุกอย่างที่เรามีนบ่
แม่น
สูตรเขา
มีมีหยังก็ใส่ใส่ไปก่อนใส่ใส่ไปเถอะกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ทิ้งไป
อืม ใส่ไปเลย อืมไม่ได้ก็กินก็เอาใส่ไปครับผม
อืม
ใส่พริกเผาไปบ่
โอ้ พริกเผาไป
หลายบ่ ปกติใส่ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เพราะสีสันเพราะสีสันสีสัน รสดีแท้เว้ยว่ามันข้าวคั่วเด้
เออบ่เอ้าเออก็รู้ดี เกือบไว้ผมก็อืม หาบอก
เอามาเทียบด้วยข้าวคั่วกับรสดีเขา
มือเขาบ่ใส่ฮะ
รสดีกับข้าวคั่วเขาไอ้
อยู่ไหนบ่หัวบ่เห็นเขาบ่ใส่เขาใส่
แมน
ใส่หลายแซ่บหลาย
ชูรส
หอ
นี่ครับบ่ใส่บ่แซ่บ
บ่ใส่บ่แซ่บ อืม
เอ้า บ่ครบแล้วจะเลิกได้ไง
ฮะ
บ่ครบแล้วจะเลิกเลยี
อ ยังบ่ได้อยู่คบกันดิ
เอา สาวสาวเซเว่นเจ้าเดียวกันเอา
เดี๋ยววันนี้เขาบอกกันอีหลีวะเอาอีหลีเด้อ
คือ เว้ย
บ่คัดแล้วบ่คัดแล้วงานนี่บ่คัดแล้ว
บ่ คัดต้องคัดต้องคัดแล้วล่ะต้องคัดแล้วล่ะ
เอาบ่ วันสิเว้าอีหลีอ่ะ นี่บ่ต้องบ่บ่ต้องคัดแล้วบ่ต้องคัดแล้วเรื่องนี้บ่ต้องคัดเลย
ไก่เห็นตินมึงมึง มึงหนาคนอาฆาตมึงหนาคนอาฆาต
บ่ต้องคัดแล้ว
โอ
อื้ มหาหมอเดือด
ว่าเราวัตถุดิบเขาก็ลืมบอกเลยนะ เขาเอิ้นพริกหยังก่อนอันนี้
อันนี้มันอันสีฟ้าบ่
อืม พริก
สีฟ้า นี่นะอืม
ว่า ห้าสิบบาทห้าบาทสิบบาทเรียนไปก่อนช่วงนี้
อืม
แล้วก็
มันแม่นป่ะ
อันนี้ยังก่อน
อันนี้อย่างก็หอมอย่างกว่าเนี่ย
หอมหอมหอมแก้มแล้วเนาะ
หอมจะออกมาจากบ้านนะ
โอ้ยใจเย็น
น้ำล้างอยู่เด้อโอ้
อันนี้ก็มีหอมหัวใหญ่ครับผม
โอ้โห
เฮ้ยติดคุกมานี่ติดคุกมานี่นี่หอมนี่
เอาไปยัง
เอาติดคุกหัวโตไง
โอ้โหไง
เออ มันได้หัวหัวมันได้ไง
บ่
อันนี้ขึ้นช่ายขึ้นช่ายว่ามีน้าเล่นอันนี้ว่ามีน้าเล่น
อืม บ่ ไป
อันนี้มึกมึกเกษตรได้นี่มึกเกษตรได้นี่
บ่ อันนี้คุ้นคุ้นวะ
เออ โอ้ยมันกระซับของผมนี่ล่ะเออจับทุกคู่นี่เนาะยังเหนียว
เอ้ย เฮ้ยคุ้นคุ้นนะนี่นะ
เออ พริกจังลงสุดท้ายพอื
อ ม
คงไว้สีคงไว้สี
โอ้แซ่บอีหลีวะ เดี๋ยวเด้อ มือเขา ใส่ถึงยังไง อีผัดกะเพราน้ำนี่แม่นบอกกับ
งาน
กะเพรายังไงอันนี้แซ่บดีวะใส่หลายๆเลย หอมมันก่อนไม่ค่อยหวาน
แมน พริกนี่ปรุงหม้อแล้วยังลงก็ได้เพราะเอาไปประดับสวยๆซื่อ
อืม บ่ บ่มันเป็นแบบนั้นบ่
แมนครับผม
โอ้โห อืม อืมโอ้สุดยอดเลยอืม
คาดว่า ผู้ผู้เมืองน้ำนี่วินเลยนี่
หอมดีว่ะอืมน้ำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยองถึงคือขาโควิดใช่ไหมเนาะ อืมใส่พริกอยู่บ่อยู่นี่
สวยงามสวยงามสวยงาม
บ่ใส่เผ็ดดิ เผ็ดทั้งตัว อืมได้กัน นะครับอืมผักอีเหี่ยวผักอีเหี่ยวผักอีเหี่ยว
ไปซื้อกันได้
อืมอืมผักเหี่ยวผักเหี่ยว
ไปซื้อกัน ผม
เดี๋ยวไปพอกันตอนกินเลย
ไปเลย
เบิ้งนี่ไม่สุดยอดเดี๋ยวซิมซิมก็อืมเบิ้งบุญอ่ะโอ้โหสุดยอด โอ้ลวกปากเด้อ ครับผม มา สุดยอดครับ เบิ่งน้ำย่อยโปกๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ใส่ข้าวบัดนี้ อืม แต่ว่าอั่น บ้านนี้มักสายเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะ ต้องใส่บักพริกไปจักหน่อยครับ โอ้ สุดยอดอีหลีเดะ พริกนี่ก็ดะ โอ้ย น้ำลายไหลครับ หิวข้าว เอา มาครับ คำใหญ่ๆกัน อืม ย่อยโปกๆเว้ย อืม อื้อหือ ใช่ครับ อืม ใส่น้ำหลายๆพี่น้อง อืม มาคาบข้าวครับ โอ้ ส่ำนี้ก็แล้วคาบข้าวแล้วครับนี่ อืม หาน้ำไปหลายๆครับ ปลาหมึกไข่เค็มครับ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บดีขนาดครับ มา คำใหญ่ๆครับพี่น้อง อืม ย่อยโปกๆเนาะ อืม อื้อหือ อืม มีแคบหมูบ่ครับมื้อ อืม ขออนุญาตเด้อครับ อืม อืม แคบหมู เปิดถุงไว้ดูดครับ อืม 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 ลูกโดดใส่ไปนำครับ อืม แซ่บดีครับ มาพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อครับ อืม อื้อหือ อืม อืม แซ่บดีครับ อืม อืม สุดยอดครับ อืม อื้อหือ อืม อืม เอาแบบ แคบหมูนะ อืม ดากลมไม่โดนพ่อพี่น้องเอ้ย บ่กรอบแล้ว สมูกันเลย อืม มาครับ อืม อืม แซ่บดีครับ อืม เบิ่งน้ำครับ ยุ่ยๆพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ย่อยปกๆ อืม ใส่ไปครับ มา ใส่นั่นไปพร้อมครับ มี น้ำจิ้ม พริก บักนาวครับผม โอ้ คักปานหยังครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม แซ่บดีครับ อืม ผัดแบบเยิ้มๆครับ อืม คักปานหยัง อืม อื้อหือ มา อืม ปลาหมึกครับ เยิ้มๆเลย อืม ใส่ไข่เค็มครับ นัวดีขนาด อืม อืม แซ่บดีครับ อืม แซ่บดีขนาดพี่น้องเอ้ย อืม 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 น้ำย่อยปูๆครับ อืม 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 แซ่บดีครับ อืม อืม ใส่พริกไปน้ำครับ อืม อืม หวานดีครับ แล้วก็หอมไข่เค็มพร้อม อืม เข้าท่าขนาดครับ อืม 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 อร่อยดีครับ อืม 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 หวานดีครับ จำไปน้ำ อืม แซ่บดีพี่น้อง อืม เผ็ดๆจักหน่อยใส่พริกไปครับ อืม อื้อหือ จับหมูเย็นเลยครับ บ่ค่อยกรอบแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บดีครับ อืม กินกับหมูครับ โอ้ คักปานหยังครับ อืม อื้อหือ อืม อืม แซ่บดีครับ อืม อืม อืมแซ่บดีครับ คำขอนี้ไง อืม ขออนุญาตครับพี่น้องเอ้ย อืม อืมอื้อหือ ครับ อืม โหใส่เขาเลยครับน้ำ โอ้แซ่บดีครับ ไข่เค็ม อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อืม กินไปน้ำครับ โอ้สุดยอดเลย แซ่บดีขนาด อืม มันมันไข่เค็มอะครับ มันมันเลย ไข่เค็มแล้วก็หอมดีขนาด อืม อืม แซ่บครับ น้ำจิ้มนี่ครับ จิ้มพริก มะนาว น้ำปลาครับ อือหือ อืม อืม นุ่มดีขนาดเหนียวตุ้ยๆเลยน้ำก็เลย ครับพี่น้องเอ้ย อืมอื้อหือ อืม สุดยอดเด้อ อื้อหือ แซ่บดีครับ คำขอยังไง อืมเด้อครับ อืม ออกมา อื้อหือมึงน้ำครับ หอมไข่เค็มดีขนาด โอ้สุดยอดครับพี่น้อง อืมอื้อหือ อืม แซ่บดีครับ อืมอื้อหือ อืม แซ่บครับ อือหือ น้ำเนี่ยตุ้ยๆ อืม อืม อืมอื้อหือ อืม อืมจับดีพี่น้อง มาครับ อืม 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 จะนำหน่อยครับ อืม